สวัสดีครับ ผมพอพานคนรักแว่นครับ อี พี นี้เรามาทำความรู้จักกับภาวะตาล้ากันครับ ภาวะตาล้าคืออาการที่ไม่สบายตาที่เกิดจากการใช้สายตานานเกินไป หรือใช้งานในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมครับ อย่างเช่น การจ้องโทรศัพท์มือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ต เป็นหลายชั่วโมงติดต่อกันครับ และใช้งานในแสงที่น้อย อย่างเช่นอ่านหนังสือในแสงที่น้อยครับ หรือโฟกัสระยะใกล้ๆเป็นระยะนานๆครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้แสดงว่าดวงตาของคุณเริ่มมีอาการล้าแล้วครับ หนึ่ง มองภาพไม่ชัด สอง ปวดตา แสบตา หรือรู้สึกตึงรอบเบ้าตาครับ สาม ปวดศีรษะบริเวณขมับหรือหน้าผากครับ สี่ ตาแห้ง แสบตา เคืองตา เหมือนมีทรายเข้าตา ห้า แพ้แสง เห็นแสงแยงเข้าตามากกว่าปกติ หก โฟกัสช้า เมื่อมองจากจอไปมองไกล และสุดท้ายมีอาการเวียนหัว ปวดศีรษะเข้ามาร่วมด้วยครับ ถ้าหากมีอาการเหล่านี้อาจจะมีสภาวะตาล้าด้วยครับผม